ป๊ายปาย พาแฟนๆอิ่มบุญ ถวายเงิน 4 แสนทำบุญ เรียกได้ว่าสมกับเป็นขวัญใจของแฟนๆสำหรับป๊ายปายโอริโอ้ ที่ล่าสุดป๊ายปายและคุณแม่เบญร่วมกับแฟนคลับไปทำบุญ ด้วยการถวายปัจจัยรวมกว่า 400,000 บาท สร้างหลังคาโบสถ์สร้างพระถวาย วัดมกุฏวิมุตติคีรี หรือวัดเขาขาด ตำบลเขาน้อย อำเภอเวียงเก่า จังหวัดขอนแก่น โดยป๊ายปายระบุว่า เนื่องในวันขึ้นปีใหม่ปี 2566 ป๊ายปายโอริโอและแฟนคลับ ร่วมสร้างหลังคาโบสถ์ร่วมสร้างพระพุทธเมตตาโลกนาถประดิษฐานเป็นองค์ประธาน ณ พระอุโบสถ วัดมกุฏวิมุตติคีรี ตำบลเขาน้อย อำเภอเวียงเก่า จังหวัดขอนแก่น สาธุ สร้างพระเนื้อสำริดขอให้สำริดสำเร็จ สมเจตนาประสงค์ ทุกประการเทอญ สาธุ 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 ทีมงานก็ขอร่วมอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามท็อปปิกค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ